ฟังพาที่สิมา เล่า พระอภัยมณีเป็นนิทานตั้งแต่เขาสุนทรผู้ได้แต่งมา และขออภัยทุกทวนหน้า ถ้าบ่แม่นประการใด บทนิทานบ่คือเดิมบทอะไรดอลอาเวน ผู้เคยเห็นอย่าเตือนตานฟังนิทานมีหลายบอน มีหลายบานหลายตอนต้องสิหัวลงไว้ฝากทางเจ้าเบิ่งดู ขอบคุณค่ะ และขออภัยท่านผู้รู้ บ่ได้รู้ประการใด จะละในนักป่าหมู่มัจฉาเนาเมืองงาม พระกายงามเสมอใดเศร้าคนผู้พูดอ้อ ไผผู้มองน้าเบิ่งแล้วสิเป็นบ้า ดอกพวงน้ำเด ละน้อ โอ้ยลันนา ขอบคุณค่ะ มัจฉานารีเสือเศร้านาทีอยู่ผืนหลวง อาศัยเป็นของกลุ่มซุ้มเสืออยู่สบาย จันทราวดีเป็นน้ำไหวพระกายใสแสนสะอาดกลายเป็นหางดังเสือสกุลนางภูป่าขอบคุณค่ะ ฉันก็อาศัยอยู่น้ำพ่อน้ำแม่